เย่ๆสวัสดี วันนี้เราจะมารีวิวตัวกัน โดยหุ่นยนต์ที่เราจะมารีวิวกันวันนี้ก็คือ นี่นะวะ นี่ ไม่คอร์สบอล X1 ตัวนี้ต้องเท้าความกลับไปคลิปของสไตล์มั้ง <laughs> คลิปอะไรก็ไม่รู้ ที่เราเคยจะทำคอร์สบอลน่ะใช่ไหมล่ะ เราบอกว่าคอร์สบอลเป็นตัวหุ่นที่เครื่องแรง แรงจริงๆ คอร์สบอลน่ะเป็นหุ่นที่เครื่องแรงมากเลย เดี๋ยวมาดู skill คร่าวๆกันก่อน อันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เข้ามา อ้าว ไม่ใช่มึง
攻め込まれる前に出て、少しでも有利な状況を。
โอเค เห็นไหมว่าพอเข้ามาในเกมอ่ะ คอร์สบอลเราจะมีผ้าคลุมมาให้เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามากัน beam แค่นั้นแหละ 5 นัด โอเค มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ไรเฟิล short rifle 6 นัด แต่ว่าตัวคอร์สบอลน่ะจะมีนี่ ยิงลูกอม มันจะเป็นการที่คอร์สบอลเอาฝักดาบของมันมาต่อกับปืน แล้วยิงในนัดเดียว นี่เป็น combo ของมัน combo 1 combo 2
勝敗を決めるのはスピードです。
ฟาดฟาด
敵の増援に包囲される前に行きます。
นี่ ถ้าเราสวมหรือปลดไอ้นี้ออกอ่ะ มันจะมีตะขอมาแทนที่ ก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าท่านี้หายจะทำยังไง โอเค ไปดู skill มัน
戦闘配備って、まあ、戦いになるんですの？
skill มันจะเป็นแบบนี้ ฟันเกี่ยว ด้วยสายเอ็นน่ะ สายเอ็นมันจะอยู่ที่กระโปรงของมันน่ะ ถือเป็นอะไรที่แปลกดี แต่ที่แปลกคือในยิงที่หน้าขาวอะไรเงี้ย โอเค ไปลองกับคนดีกว่า ช่างมันละ ไปลองกับคนดีกว่า แป๊บนะ ขอดูก่อนว่าตัวเองจัดทีมหรือยัง โอเค จัดละ มา
では、いってらっしゃいませ。
เฮ้ย คามิวเต็มไปหมดเลย คามิวกับจิวโด เออพี่ ให้มันเจอหุ่นแบบทั่วไปหน่อย ค่อยดีขึ้นหน่อย ตาเมื่อกี้เจอแบบ หุ่นอภินิหาร ไอ้บ้าจะชนะได้ไง โอเคฝั่งเราก็มีแค่ตัวเรานี่แหละ คอร์สบอล X1 โง่ๆ กันดั้ม ฝั่งนี้จะเป็นตัวของ แคมเฟอร์กับมาร์คทู เออว่ะเราเคยบอกใช่ไหมว่าคอร์สบอลเป็นหุ่นที่เครื่องแรง
俺と出会ったのが運の尽きだ。
มันเป็นหุ่นที่เครื่องแรงมากเลยนะเว้ย
攻め込まれる前に出て、
เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเนื้อเรื่องอะคอร์สบอล
少しでも有利な状況を。
捕まえたぞ。
ตัวของคอร์สบอลไม่ได้เอามาใช้บนโลกเว้ย แต่มันจะไปใช้ที่ดาวพฤหัส และค่าแรงโน้มถ่วง พฤหัสอะมันต่างกับของโลก เครื่องมันก็เลยถ้าพอมาใช้บนโลกมันจะแรง
もらったぞ。
บ้าบอ ทุกคน เดี๋ยว แคมเฟอร์เดี๋ยวแดง โอ้ย โอ้ย รออะไร
もらったぞ。
นี่ ในท่าที่มันผ้าคลุมอ่ะ มันต้องรอให้สเตจมันอะมันจะแบบผลักเข้าตรงหน้าจอต้องใช้ โล่ หายใจเข้าอุ๊ยตายแล้ว อุ้ย นี่แหละพลังที่เป็นสลัด
もらったぞ。一気にこの一撃に勝負をかけるしかない。
อโนตีบุ๊กคนนี้ก็จะเป็นอโนตีบุ๊กคนที่ขับไอ้ กันดั้ม F91 นั่นแหละ ก็เปลี่ยนจากขับกันดั้มตัวนี้มาเป็นขับตัวสลัดแทน โอ้ไม่โดนเลย เฮ้ยข้ามหัว
もらったぞ。
โอ้โห
捕まえたぞ。
โอ้ โครสจบเกม แชมป์ว่ะ เอาว่ะตัวต่อไปเดี๋ยวเป็นหุ่นแชมป์แล้วกัน
戦いは終わりましたのね。
พอแล้วจะไปนอน เกียร์ทำแล้ว ขอบคุณมากที่เข้ามาดู